ปลั๊กที่เสียบอันเนี้ย
มา
เดี๋ยวเปิดไว้เอานี่เอานี่เสียบก่อน
หนูโมโหมากอ้วน คือตอนนี้บ้านทั้งหลังเปิดไฟไม่ได้แล้วเหรอ
ได้แต่ข้างล่างอ่ะ
มันข้างมันไม่ทำงานปลั๊กมันไม่ทำงาน
ได้แต่แค่ข้างล่าง
เฉพาะช่วงเฉพาะปลั๊ก
เลย
ปลั๊กอันนี้
ปลั๊กข้างล่าง
อ่าดูนะคะ
เอาแล้วน้องก็เสียบไวไฟไปก่อน
ตอนนี้ฝนตกที่บ้านจ๋าใช่ไหมคะ
ตรงเนี้ย
บ้านหลังนี้จ๋าอยู่มาประมาณปีกว่า
แล้วเดี๋ยวเราต้องเอาอันเนี้ยเสียบนะ พรุ่งนี้
แต่มันมีปัญหาตั้งแต่ตอน
อันเนี้ยพรุ่งนี้มันจะไม่ติด
ประมาณสามเดือนแรกที่เข้าอยู่แล้วนะคะสามเดือนกว่า เออ ตอนนี้ฝนตก น้ำซึมเข้าฝ้านะคะ แล้ว แล้วก็ทำให้ไฟช็อตทางบ้านนะคะ
อันนี้
ตู้เย็น เสียบเสียบไม่ได้แล้ว ทั้งๆที่มีของแช่นะคะ เยอะแยะมากมายจะเสียหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้ แล้วก็หลังบ้าน
พี่ระวัง
Wi-Fi ก็ดับเด็กก็ทำงานไม่ได้นะคะ ฟังไว้นะคะ เคสนี้ วันนี้จ๋าจะมาเตือนจะมาบอกทุกคนว่าจ๋าเป็นเคสเดียวกับขวัญอุสามณีเลย ไม่ได้แบบอยากจะมาเกาะกระแสดังหรือว่าอะไรอยากที่จะมาเตือนเพื่อนๆว่า ถ้าจะจ้างผู้รับเหมา หรือว่า interior ที่แบบออกแบบบ้านโดยที่ไม่มีประสบการณ์หรือว่ามีความรับผิดชอบทำได้ไม่อย่างที่ปากพูดนะคะ ก็ระวังไว้ดีๆ เลือกดีๆละกันนะคะ หลังจากที่บ้านจ๋าจ้าง interior มาเจ้านี้นะคะ เป็นเจ้าเก่า ไม่ใช่คนปัจจุบันที่จ๋าจ้างมาทำบ้านใหม่นะ เจ้านี้
แม่ให้เข้ามาซ่อมเลยนะ
ซึ่งจ๋าผิดพลาดตรงที่ว่าเราไม่ได้ดูสัญญา
เอาลงกระเป๋า
ไปดูสัญญาจ๋าจะบอกว่าใครก็ตามที่จ้าง interior หรือว่าผู้รับเหมามานะคะ ควรที่จะดูสัญญาให้เรียบร้อย ให้รอบคอบมันควบคุมทุกอย่างมาก แต่ด้วยความที่เราไม่เคยทำบ้าน ไม่เคยซื้อบ้าน เราก็เลยไม่รู้ว่าสัญญาจริง ๆ แล้วอ่ะมันเขียนยังไงนึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นควรที่จะจ้างและดูสัญญาให้รอบคอบดีๆ เพราะว่าถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นจะได้ไม่ต้องมีปัญหาแบบจ๋า เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ บ้านหลังนี้นะคะจ๋าซื้อมาตกแต่งบ้านเนี่ยไปทั้งหมด เป็น กี่ล้านนะล้านกว่า ล้านกว่าหรือประมาณสองล้านนี่แหละเออตกแต่งต่อเติมบ้านนะคะ เพื่อที่จะให้แม่อยู่สุขสบายนี่เป็นเหตุผลนะคะ ที่จ๋าซื้อบ้านหลังใหม่ เลยตั้งแต่จ๋าย้ายเข้ามาอยู่ประมาณสี่เดือน เพราะมันเสียความรู้สึกไปแล้วว่าบ้านหลังนี้อยากที่จะทำให้มันอยู่อย่างสุขสบายนู่นนี่น่าสุดท้ายแล้วก็เกิดปัญหาขึ้นมานะคะจ๋าจะบอกว่าการที่จ๋าเอามาพูดตรงนี้จ๋าไม่พาดพิงไม่พูดชื่อบริษัทของเขาไม่พูดด้วยซ้ำว่าเขาเออเขาเป็นใคร แต่อยากให้รู้ไว้นะคะว่าแม้กระทั่งทุกวันนี้เขาก็ไม่เคยมาดูแลหรือว่าอะไรเลยเขาบอกว่าเขาทำบ้านเขาก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรก็มันบ้านของคุณนี่มันไม่ใช่บ้านคนอื่นอย่างบ้านจ๋าไม่ใช่บ้านคุณคุณก็เลยทำของจ๋าเป็นแบบนี้ไงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ่ะนี่นะคะ ดูนี่นี่นี่คือห้องแม่จ๋านะคะ ที่จ๋า พยายามทำต่อเติมออกมาเพื่อให้แม่อยู่อย่างสุขสบายใช่ไหมคะแต่มาดูนี่ค่ะ นี่นะคะ ดูขอบนี่นะคะ ดู เขาบอกมันเป็นปกติอยู่แล้วที่บ้านจะทรุดมันเป็นปกติแล้วคะอ้วนดูด้วย แล้วดูนี่นะคะ น้ำมันซึมขึ้นมานะคะ น้ำมันซึม เดี๋ยวนะน้ำมันซึมนะคะอันนี้คือจ๋าฝังเข็มแล้วนะคะจ๋าบอกให้เขาฝังเข็ม ไม่รู้ว่าฝังเข็มอีท่าไหนนะคะบ้านมันทรุดลงมาขนาดนี้ เออ แล้วก็ดูนะคะนี่คือ wallpaper wallpaper นะคะน้ำซึมเข้าฝ้าเห็นไหมคะนี่คือห้องแม่จ๋า แม่จ๋าทุกวันนี้อยู่ในห้องไม่ได้เลยนะคะต้องออกไปนอนนอกห้องนั่งเล่นจริงๆ ดูเตียงแม่คือไม่มีใครอยู่เลยอ่ะเนี่ย ยังไม่พอที่รักมานี่ นี่นะคะไล่มานะคะไล่มาไล่มาดูห้องน้ำกันค่ะดูประตูห้องน้ำนะคะ นี่ค่ะม้ามันซึมมาจากฝ้านะคะทำให้ประตูห้องน้ำเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ไปแล้วอ่ะมันไม่สามารถปิดประตูได้เลยนะคะเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะวงกบ
อืมมันอืดติดประตูเอ้ยบนกบมันแน่น
มันอืด ห้องแม่จ๋าอยู่ไม่ได้เลยแล้วนะตอนนี้นะฝนตก
น้ำรั่วลง
ฝนตกน้ำรั่วไฟดับเลยนะคะไฟช็อตและดูฝ้าห้องน้ำกันค่ะดูค่ะ เป็นไงคะฝ้าห้องน้ำเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ประมาณเดือนสองเดือนแรกประมาณเดือนสองเดือนแรกเลยนะคะ เออดูนะคะอันนี้คือเรื่องจริงนี่คือนี่คือความเป็นจริงเลยนะคะ เออนี่ดูนะคะ เขาให้ช่างอ่ะอ้วน อ้วนเขาให้ช่างมาดูกี่รอบแล้วนะ
มามาดูรอบนึงสองรอบ
มาดูสองรอบนี่คือให้ช่างมาแก้สองรอบแล้วนะคะ
แต่มาคนเดียวนะ
เออมาคนเดียวนะแล้วกว่าจะตามได้นะคะนี่คือขนาดแก้แล้วนะคะดู ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเขาแก้ แก้อยู่แก้แบบไหนของเขาดูดูนะคะ จ๋าทนอยู่อย่างเงี้ยมาปีเป็นปีแล้วนะคะไม่ทำไมเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าจะดูดีว่าเขาจะรับผิดชอบอะไรไหมนี่ดูสภาพนะคะเห็นไหมว่าน้ำอ่ะมันเข้ามาตรงฝ้านะคะ แล้วมันล้าวมาเนี่ยมันทำให้เนี่ยล้าวเลยปีนี่นะคะ ช่วยมากแล้วไม่มีความรับผิดชอบ นี่ดูนะคะนี่แหละ ช่างห่วยมากค่ะเออ ไม่รู้ค่ะเขาให้ช่างมาดูสองรอบแล้วนะคะซ่อมแล้วซ่อมอีกซ่อมมาจนแบบเนี่ยแล้วดูประตูห้องนะคะประตูห้องน้ำประตูห้องน้ำปิดไม่ได้เห็นไหมคะเป็นห้องน้ำที่ไม่สามารถปิดประตูได้ นี่นะคะ นี่ interior interior จ๋าค่ะจ๋าจ้างเขามานะคะแล้วก็ให้เขาหาผู้รับเหมามาด้วยเลยซึ่งไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าเขาไม่มีประสบการณ์ด้านที่จะจ้างผู้รับเหมาแล้วดูสิ่งที่เขาทำถ้าไม่มีประสบการณ์แล้ว ทำไมถึงต้องรับงานจ๋าด้วยแล้วทำสุดท้ายมาเป็นแบบเนี้ยดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะดูนะคะ กำแพงแยกออกมาเลยนะคะทุกคน
คิดว่ามา
นี่ค่ะ เสียดายค่ะเสียดายความรู้สึกมากเสียความรู้สึกมากๆเพราะอะไรรู้ไหมคะนี่เป็นห้องแม่จ๋าที่จ๋าทำขึ้นมานะคะเพื่อให้แม่อยู่บ้านหลังนี้นะคะแล้ว นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแม่ไม่สามารถอยู่ได้เลยนะคะก่อนหน้านี้
ก็ใช่ไงผมบอกไงเขาต้อง
อ่าดูตรงนี้นะคะอันนี้คือห้องครัวค่ะ
อ๋อเขามีใช่ไหมโอเค
ห้องครัวนะคะดูน้ำซึมลงมาเห็นไหมคะ
ยายอ่ะเป็นช่างทำฝ้า
อ๋อโอเค
น้ำซึมเข้าไฟไฟช็อตนะคะตอนนี้ไฟ เอ่อปลั๊กไฟในบ้านไม่สามารถใช้ได้นะคะ
คนทำฝ้า
ตู้ยงตู้เย็นก็ไม่สามารถเสียบได้ Wi-Fi เด็กก็ทำงานไม่ได้ไม่ติดเลยอ่าถ้าไม่เชื่อฟังแม่นะคะฟังจาก
ช่าง
ฟังจากปากแม่จ๋านะคะคนเป็นแม่จ๋าสร้างบ้านหลังนี้สร้างห้องนี้เพื่อให้แม่อยู่แล้วมาฟังแม่กันว่าแม่จะบอกว่าอะไรอันนี้คือ จ๋าไม่ต้องพูดเลยเดี๋ยวจะหาว่าจ๋าแบบเออนู่นนี่นั่น
เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บ
มา แล้วมาดูตรงนี้ ฝ้าตรงเนี้ยฝ้าใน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 ห้องน้ำอะเห็นไหมคะแม่เข้าห้องน้ำอยู่ตอนแรกอะอยู่ๆอะน้ำมันลงมาจากไอ้เนี่ยค่ะไอไอไฟอะแล้วไฟมันช็อตฟึบมันเหมือนมันระเบิดแล้วแม่จ๋าก็เข้าห้องน้ำอยู่แม่จ๋าก็ตกใจนั่นคือครั้งแรกแม่ก็เลยวิ่งไปหาจ๋า น่ากลัวมากถ้าสมมติแม่จ๋าเป็นอะไรขึ้นมาเขาจะรับผิดชอบไหวไหมถูกไหม เออแล้วประเด็นคือตอนแรกเนี่ย ตอนแรกนะคะบ้านหลังนี้เนี่ยเราทะเลาะกันเพราะว่า เขาทำเกินเขาเรียกว่าอะไรนะอ้วน
หืมทำเกินเวลา
ทำ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแม่
ทำล่าช้า
อ่ะแม่มา เดี๋ยวฟังแม่กันนะคะว่าตั้งแต่ย้ายบ้านมาเนี่ยแม่เจอกับอะไรบ้างแล้วแม่เป็นยังไงเออ
แม่ไม่เคยนอนห้องตัวเองเลยอ่ะ
เออนอนแค่ช่วงตอนแรกๆเลย
จ๋านะทำเตียงเติงให้แม่เป็นแสนนะแม่ไม่ได้นอนเลย
เออ
มันรั่วฝนตกมันก็รั่วและแม่เข้าห้องน้ำอยู่ดีๆแม่กลัวมันถล่มลงมาทับมาแม่ไม่กล้า
ใช่
ไม่กล้าเข้าไปในห้องน้ำเลยอ่ะ
อืม
แม่อยู่ข้างนอกกับลีออนดูสิ
อืม
ห้องทำ
แม่นอนตรงโซฟา
เออทำก็หรูหราเลยแต่ว่าไม่ได้นอนเลยลูก
ใช่เราเสียตังค์เราจ่ายไปเขาบอกให้จ๋าโอนเงินเท่าไหร่จ๋าโอนเงินทันที
ใช่ ใช่
โอนเงินปุ๊บ แจ้งเราปุ๊บเราโอนเงินทันทีแจ้งเราปุ๊บเราโอนเงินทันทีแต่ตอนหลังเรามีปัญหากันตอนแม่จำห้องน้ำเหม็นได้ปะ
เออแค่นั้นแหละ
คือตอนนี้เราอยู่ตอนแรกๆอยู่ๆกลิ่นมันเหม็นทั้งบ้านเลยค่ะกลิ่นจากห้องน้ำอ่ะมันขึ้นมากินจากท่อมันตีขึ้นมาตีขึ้นมาก็เลย
อ๋อท่อน้ำทิ้ง
ท่อน้ำทิ้ง
เออแล้วทิ้งทวนเราเลย
เขาเขา
ตอนนั้นมีปัญหาเลยนะอ้วน
เขาปิดท่อน้ำทิ้งเรา
ใช่เขาปิดท่อน้ำทิ้งบ้านจ๋าเพราะเขาทำท่ออะไรแตกไม่รู้แล้วเขาก็เลยโบกปิดไปเลยใช่ป่ะอ้วน
ใช่เขาเอาปูนโบกปิด
เออ
มันแย่มากซึ่งแบบพอเราเข้ามาอยู่อ่ะ
ง่วง
ความมักง่าย
น้ำอ่ะมันไม่ออกมันไม่ระบายออกนึกออกไหมคะน้ำเสียมันไม่ระบายออก น้ำไอ้กลิ่นหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็เลยมันก็เลยขึ้นมาแล้วกลิ่นมันเหม็นมากถามแซนดิจ๋าก็เลยแบบไปโวยวายเขาเฮ้ยทำไมคุณทำงานช่วยแบบเนี้ยถ้าเกิดเราไม่เข้ามาอยู่อ่ะเราก็ไม่รู้ไม่คือ
ตอนแรกเขาไม่ยอมบอกเราจนจนเรา
เขาไม่ยอมบอกเราจนเราเข้ามาอยู่แล้วเราก็เลยรู้เองจากการที่กลิ่นมันขึ้นมานึกออกไหมคะเขาทำงานช่วยมาก
แก้แล้วแก้อีกไง
ใช่แล้วก็เลยก็ก็เลยให้เขามาแก้ใช่ไหมแก้สุดท้ายแล้วอ่ะเราก็ต้องเป็นคนเสียตังค์อีกบ้า
เขาไม่ได้เจาะท่อน้ำทิ้งใหม่ให้เขาไม่ทำใหม่ให้
คือตอนนั้นมันมีปัญหาเพราะอะไรนะอ้วน
เขาปิดเลย
เขาโบกท่อน้ำทิ้ง
คือตอนนั้นเขาทำท่อน้ำทิ้งเราแตก
เออ
ใช่เขาเอาเขาทำท่อน้ำทิ้งแตก
ตอนนั้นเขาทำท่อน้ำทิ้งเราแตกนะคะอ้วนมาบอก
อืมก็นั่นแหละ
พูดเลยตอนนั้นเขามาทำท่อน้ำทิ้งเราแตก
ใช่แล้วก็
แล้วเขาอะไม่ได้ทำท่อน้ำทิ้งใหม่ให้เราแต่เขาว่าโบกปิดไปเลย
แล้วก็ทำท่อผ่านข้างหลังออกข้างหลังไปแล้ว
เออทำท่อผ่านผ่านข้างหลังออกไปเลยซึ่งมันระบายออกไม่ทัน
อืม
แล้วทีนี้เวลามันระบายออกไม่ทันเนี่ยกลิ่นมันก็ขึ้นมาสาธารณูปโภคในบ้านจ๋าแย่มากตอนนั้นกลิ่นเหม็นทั้งบ้านอยู่กันไม่ได้อ้วกคือแบบ คือแบบมันแย่ก็เลยไปทะเลาะกับเขาว่าเฮ้ยทำไมคุณทำงานแบบนี้นะคะแล้วยังไม่พอมันมีปัญหาอีกประเด็นเลยนะคะอันนั้นคือตอนแรกถูกไหมท่อน้ำทิ้ง ต่อมา หินตรงหน้าบ้านจ๋าตรงเนี้ยค่ะ ดูนี่นะคะ นี่นี่นี่ หินตรงเนี้ย หินตรงเนี้ยตอนแรกไม่ได้เป็นแบบนี้นะจ๋าเสียตังค์แบบให้เขาทำอ่ะ คือคือเสียตังค์เพิ่มเพื่อให้เขาทำแล้วอ่ะเพื่อที่จะให้ขอบแบบมันเป็นแบบนี้แต่ตอนแรกโคตรแย่แม่งโผล่ออกมานู่นนี่นั่นจ๋าให้แค่เขาแก้ประมาณสองรอบอืมแต่เขาคิดว่าจ๋าเรื่องมากนู่นนี่นั่นจ๋าบอกมันไม่ใช่เรื่องมากจ๋าให้แบบ consult มาดูเลยนะคะว่าไอหินแบบเนี้ยมันสามารถทำให้สวยกว่านี้ได้ไหมเพราะว่าในเมื่อเราเสียตังค์ไปแล้วเราก็อยากที่จะให้มันออกมาดีผู้รับเหมาเขารู้อยู่แล้วว่ามันสามารถทำได้หรือไม่ได้นึกออกปะแต่เขาอะพยายามที่จะแบบ save ต้นทุนหรืออะไรก็ไม่รู้สุดท้ายแล้ว มันก็ทำได้เห็นไหมแล้วทำไมไม่ทำตั้งแต่แรกจะให้แก้ทำไมหลายๆรอบเพราะฉะนั้นมันก็เป็นความรับผิดชอบของคุณถูกไหมคะยังไม่พอดูนี่นะคะ ตอนแรกนะคะเรียกพี่แซนมาให้เจ๊หน่อยเตี้ยตอนแรกไม่มีคิ้วนี้นะคะไม่มีคิ้วนี้เลยเป็นหินแปะล้วนๆเลยนะคะ แปะล้วนๆเลยแล้วดูนี่ดิดูดิดูสภาพดิดูดูนะคะตอนแรกเป็นหินล้วนๆไม่มีคิ้วไม่มีอะไรเลยนะคะแล้ว consult จ๋ามาตรวจบ้านเขาก็เลยบอกว่าเนี่ย ทำไมไม่ติดคิ้วถ้าสมมุติว่าหินมันตกลงมาขึ้นมาจะทำยังไงเขาบอกว่ายังไงก็ไม่ตกหรอกพูดไม่ทันขาดคำจ๋าลองจับดูแล้วหินมันก็หล่นออกมาเลยนะคะเขาก็เลยยอมที่จะติดคิ้วให้จ๋าดูนะคะดูความมักง่ายของเขา นี่ค่ะใช่ไหมอ้วนตอนแรกตรงนี้เนี่ย
อืมมันไม่มีคิ้ว
ไม่มีคิ้ว
จริงๆอ่ะที่บอยขออ่ะ
เออ
เป็นคิ้วแบบตั้งฉากอย่างนี้
ใช่
เพื่อที่จะกันน้ำ
ดูนะคะแต่เนี่ยมันเป็น
เพราะเขาไม่ได้เจียสี่สิบห้าให้
ไม่ได้เจียสี่สิบห้าให้
อืม
เออ
มาดูสีดิสี
แล้วดูสีนะคะดูดูดูค่ะ ดูนะคะดูสภาพบ้านจ๋าเป็นหนักกว่าขวัญเยอะจริงๆ
เขาทำลวกๆเนี่ยเนี่ยถ้าช่างจะรู้เลยว่าเนี่ย
เขาทำลวกๆเขาทำลวกมาก อืม
เนี่ยวิธีการติดหินมันมันถูกมันไม่ถูกครับมันไม่ถูก
ตอนแรกแย่กว่านี้เยอะ
ใช่
ตอนแรกแย่เยอะแย่กว่านี้เยอะมากไอ้ตรงเนี้ยคือแบบไม่ได้เป็นสับกันอย่างนี้ด้วยนะอ้วนเนาะติดแบบว่าฝั่ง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 ไปเลยแบบไม่ใช่แบบนี้เลยนะคะไม่ได้เป็นขอบคืออย่าคาดหวังว่าจะเป็นมุมแบบนี้เลยคือมันแย่อะเออ คือเพื่อนจ๋ามาที่บ้านอะผู้ใหญ่มาที่บ้านอะดูเสาแล้วเขาพูดว่าโหทำไมช่างเขาเจียให้แบบนี้เนี่ยน่าเกลียดมาก จ๋าก็เลยไปบอกเขาว่าพี่ทำไมทำให้ดีกว่านี้ไม่ได้เหรอดูนะคะ ยังไม่พอค่ะมาดูนี่ค่ะ น้ำนะคะอันเนี้ยเป็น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 เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นระเบียงที่จ๋าเสริมขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่ ซึ่งก่อนหน้านี้ถามแล้ว
ซึ่งเนี่ยดูนี่ค่ะเห็นไหมคะฝนตกฝนตกแม่งซึมทุกจุดในบ้านดูนะคะนี่ค่ะ
ซึ่งก่อนก่อนทำมาถามแล้วก่อนบอกว่า
เออ ดูนะคะเนี่ย
รั่วไหม รั่วไหมแต่บอยมาเทสก็รั่ว
ดู แล้วรถจ๋านะคะจอดในบ้านน้ำมันซึมลงมาโดนกระจกรถจ๋าจ๋าเอาไปล้างสามพันแม่งก็ไม่รับผิดชอบดูนะคะ สีแปะโดนรถอะจ๋าต้องล้างทั้งคันน่ะเนี่ย นี่นะคะเออ เออดูค่ะ ดูค่ะ นี่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ไม่ใช่ความผิดของโครงการนะคะแต่เป็นความผิดของ interior เจ้าเดียวของจ๋าเลยอ่ะงั้นมาเล่าต่อ
ผู้รับเหมาและ interior
ใช่ผู้รับเหมาและ interior ทีนี้ประเด็นเลยนะคะตอนแรกเนี่ยเห็นว่าเออรู้จักกันเนี่ยคำว่ารู้จักกันคือแบบมีคนแนะนำมาดีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แล้วทีนี้จ๋าก็โอเคเอามาคุยกันแล้วก็มาทำที่บ้านนะคะตอนแรกทำเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรพูดจาดีอะไรดีโอ๊ยง่ายไปหมดแต่พอ ทำทำทำไปเสร็จปุ๊บเริ่มมีปัญหาเรื่องหินจ๋าก็เลยบอกให้เขาแก้เขาก็เลยมาแก้ให้เราตอนหลังเนาะ
เนี่ยอันนี้สามรอบนะ
อันนี้สามรอบนะหินเนี่ย
ติดหินสามรอบนะ
หินเนี่ยหินเนี่ยหินตรงนี้เนี่ย หินเนี่ย
แกะออกติดใหม่แกะออกติดใหม่
แกออกติดใหม่เนี่ยประมาณสามสองถึงสามรอบประมาณนี้นะคะแล้วทีนี้ พอมีปัญหากันเรื่องนี้เสร็จปุ๊บอยู่สักพักกลิ่นเหม็นทั้งบ้าน กลิ่นมันเหม็นทั้งบ้านเลยค่ะทุกคนกลิ่นเหม็นแบบ มันมันเป็นกลิ่นตีขึ้นมามันอยู่กันไม่ได้เลยนะคะแล้วทีนี้ก็เลยให้ช่างมาดูก็พบว่ามันเป็นเพราะว่าเอ่อ ท่อน้ำทิ้งมันแตกอะที่ที่จ๋าบอกท่อน้ำทิ้งมันแตกแล้วเขาไม่ได้ทำใหม่ให้เราเขาทำแบบลวกๆเขาแบบต่อท่อยาวตรงไปท่อท่อใหญ่เลยอะ
ห้องแม่เลย
ทั้งทางที่ ของน้ำเสียในบ้านมันระบายออกไม่ทันมันก็เลยตีขึ้นมาเหม็นทั้งบ้านอยู่ไม่ได้เลยนะคะจ๋าก็เลยเรียกเขามาว่าเฮ้ยคุณทำอย่างนี้ไม่ถูกตอนแรกเขาไม่ยังยังไม่ยังไม่บอกอะไรจ๋าแต่จ๋าเรียก consult มาดูเขาก็เลยมาดูว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้จ๋าก็เลยไปวีนเขาว่าแบบเฮ้ยพี่ทำอย่างนี้กับจ๋าได้ยังไงอะ พี่ลองคิดดูว่าถ้าเกิดจ๋าอยู่ไปในวันข้างหน้ามันไม่มีทางที่มันมันมันต้องมีปัญหาอยู่แล้วอะนี่ขนาดพี่รู้จักจ๋าพี่ยังกล้าทำกับหญิงกับจ๋าได้ยังไงวะเนี่ยออกปะเขาบอกว่า อ้าวก็มันไม่น่ามีปัญหาอะไรอย่าใช้คำว่าไม่น่ามีปัญหาเพราะสุดท้ายแล้วมันปัญหาปัญหามันก็เกิดแล้วอะแล้วตอนนี้เขาแก้ให้เรายังไงนะอ้วน
เรื่องไหน
น้ำอะน้ำทิ้งอะ
น้ำก็มาเจาะทางออกไปข้างหลังเลยออกตรง
เออเพราะตอนแรกนี่เป็นเรื่องใหญ่มากจะทุบเทิบอะไรเยอะแยะไปหมดเลยจ๋าก็เลยบอกว่า
ไม่ไม่ไม่จะทุบอ่ะเขาก็ไม่ได้ออกเราต้องออกเพิ่ม
จ๋าก็เลยบอกว่า จ๋าก็เลยบอกว่าคุณคะคุณเป็น interior คุณออกแบบบ้านคุณต้องรู้รู้โครงสร้างรู้อะไรทุกอย่างในบ้าน
ไม่แล้วเขา
เอาที่วาง
ถูกไหม
แล้วเขาแล้วเขาเป็นคนที่รับ
หม้อมา เอาที่วางหม้อมา
รับที่จะจ้างผู้รับเหมา
ใช่ เป็นคนรับงานจ๋าเองเพราะฉะนั้นก็ต้องทำให้มันดีที่สุด
เขาไม่มาคุมงาน
ทีนี้พอมีปัญหากันใช่ไหมคะแล้วมันเกิดการยืดเยื้อในการทำบ้านจ๋าเสียความรู้สึกไปสองรอบแล้วนะรอบรอบไม่ใช่สองรอบดิรอบอะไรบ้างนะหลายรอบมากสุดท้ายแล้วตอนจ่ายเงินนะคะจ๋าก็เลยหักเงินเขา ซึ่งหนึ่งจ๋าต้องออกเงินซ่อมนู่นซ่อมนี่ซ่อมนั่นก็ตั้งเยอะถูกไหมแล้วมีปัญหากันเรื่องนี้เสร็จปุ๊บพอมันมีปัญหากันในในบ้านนู่นนี่นั่นเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยให้เหตุผลว่าที่เขาไม่มาซ่อมจ๋าเพราะ จ๋าไปหักเงินเขาก่อนเขาก็เลยไม่อยากรับผิดชอบคือไม่ไม่ไม่ทำอะไรแล้ว
ที่หักอ่ะเพราะว่ามันเป็นเงินประกัน
ใช่ที่หักเพราะมันเป็นเงินประกันเพราะหนึ่งคุณทำท่อน้ำทิ้งจ๋าแตกแล้วคุณไม่ได้ทำใหม่ให้จ๋าแล้วคุณต่อท่อออกไปเลยอ่ะมันทำให้น้ำในบ้านจ๋ามันระบายออกแล้วมันมีกลิ่นอ่ะ
ถ้าไม่หัก เนี่ย เนี่ยแล้วถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยถ้าไม่หักตังค์อ่ะ
เออ
จะเป็นยังไง
ใช่เข้าใจไหมแล้วประเด็นคือตอนเนี้ยมันมัน มันเป็นหนักมากกว่าเราหักเงินเขาหลายเท่านะอ้วน
ใช่ เราต้องรื้อบ้านทั้งหลังเลยเนี่ย
แล้วเขาไม่รับผิดชอบ แล้วเขาไม่มารับผิดชอบไม่อะไรเลยทางทางที่จ๋าบอกเขาแล้วว่าช่วยมาดูหน่อยช่วยมาซ่อมตามยากมากค่ะตามยากมากแล้วจ๋าไม่เคยพูดเรื่องนี้เลยเก็บมาเป็นปีเออ เก็บมาเป็นปีเลยนะคะเขาบอกว่าเป็นเพราะว่าจ๋าหักเงินเขาเขาก็เลยไปหักเงินกับผู้รับเหมาผู้รับเหมาเขาก็เลยไม่มารับผิดชอบไม่ทำอะไรให้แล้วจ๋าไม่น่าไปหักเงินพี่เลยพี่ก็เลยต้องทำแบบนี้จ๋าก็เลยแบบอ้าวในเมื่อพี่ทำบ้านจ๋าเป็นอย่างนี้ก่อนนะ
ช้อนสั้นใช่ไหม
นึกออกปะ ตอนพี่ไม่นึกถึงบ้างเลยว่าตอนที่พี่บอกให้จ๋าโอนเงินให้พี่เลยเนี่ยภายในห้านาทีจ๋าโอนให้ทันทีพี่เรียกจ๋าเท่าไหร่จ๋าโอนให้เลยพี่จะฟันจ๋าเท่าไหร่จ๋าปล่อยพี่ฟันจ๋าเละเลย
บัวในห้องอ่ะบัวห้องพระอ่ะ
เออ บัวในห้องพระโอ้โหแบบ
ยังไม่ราคาแบบ
แต่มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาไงเขาไปเอามาขายจ๋าทั้งท่านที่จ๋ารู้ราคา
เข้าใจแต่เราเราก็ยอมรู้เรารู้ทั้งรู้เราก็ยอม
นึกออกป่ะแค่กี่บาทแค่กี่บาทเองแค่
อืม
สองพันสามพันเองแต่อยู่มาเอาจ๋าเป็นหมื่นอย่างเงี้ยจ๋าก็อุตส่าห์ยอมให้พี่ฟันจ๋านึกออกป่ะแล้วอยู่สุดท้ายแล้วมันเป็นแบบเนี้ยมันโอเคเหรอ เนี่ยค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้จ๋าจะบอกว่า เวลาใครก็ตามนะคะที่
เราพลาดไปละ
จะจ้าง ผู้รับเหมาหรือ interior ออกออกแบบบ้านเนี่ย ดู
อย่าดูแค่คำพูด
ตัวอย่าง แบบจ๋าไว้ให้เป็นบทเรียน นะคะดู สัญญา ไว้ดีๆเลย
ดีๆเลย
รอบเนี้ยบ้านใหม่จ๋าเนี่ยจ๋าจ้าง consult มาดูสัญญาเลยนะคะเอาสัญญาให้ครอบคลุมทุกอย่างเอาให้มันเป๊ะๆอย่าเสียเปรียบผู้รับเหมาเราเป็นคนจ่ายตังเขาอย่าให้เขาอะรู้มากใส่เราแบบจ๋า เข้าใจไหมคะอย่าไว้ใจเพราะเรื่องเงินเรื่องทองนะคะเรื่องของแบบเนี้ยอย่าใช้คำว่าไว้ใจมาเป็นที่วัดเอามาวัดกันได้ ดูสัญญาไว้ดีๆไอคนกันเองไอคนที่คิดว่าไม่ทำอะไรแล้วนั่นแหละเราด่าเขาไม่ได้เราทำอะไรเขาไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นดูของจ๋าไว้เป็นบทเรียนในวันนี้นะคะรู้ไว้ จ๋าไม่รู้หรอกเขาทำ ad โฆษณาทำเพจ Facebook นู่นนี่นั่นมีลูกค้าโอ๊ยโยนยอนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ดูเคสของจ๋าไว้เป็นบทเรียนยังหน้าตาชื่นบานอุ้ยสุขสบายอยู่กันแบบสุขสบายมากนู่นนี่นั่นอยู่ไปเวรกรรมมีจริงสักวันหนึ่งเวรกรรมจะเข้าหาถึงคุณเองนะคะในเมื่อตอนแรกจ๋าจ้างงานคุณมาจ๋าบอกคุณแล้วว่าถ้าเกิดคุณทำงานบ้านจ๋าดีจ๋าจ้างต่อจ้างต่อแน่นอนแล้วจ๋าก็จะไปบอกคนอื่นด้วยว่าเออทำงานดีอย่างงู้นอย่างนี้ใช้เลยสุดท้ายแล้วคุณพลาดโปรเจกต์ใหญ่ๆเพราะอะไรเพราะคุณทำงานลวกๆแบบนี้ไง เออ
ทุกวันนี้เขาก็ทำสี่สิบล้านอยู่
เออ
โอ้โห
มาโม้จ๋าไอ้เหี้ยมาโม้ consult พอพูดอะไรนะทำบ้าน
สี่สิบล้าน
ทำไอ้ทำทำอะไรสี่สิบล้านอยู่
ใช่เฮ้ยเห็นแล้วบ้านเสร็จแล้วนะ
เออ
ไม่เหมือนในแบบเลย
เออเขาบอกว่าเขาทำโปรเจกต์สี่สิบล้านอยู่
สี่สิบสองล้านเนี่ย
เห็นแล้วเหมือน
เออ สี่สิบล้านซึ่งแบบมึงเอาบ้านหลักหลักล้านให้ของบ้านกูให้รอดก่อนแล้วค่อยกระแดะไปทำสี่สิบล้านนะคะสร้างภาพมากเป็นเขาเป็นคนออกแบบภาพ ทรี ดี อ่ะดูดีมากแต่ของจริงเป็นอย่างที่อย่างที่เห็นเลยค่ะของจริงนี่คือเป็นอย่างที่เห็นเลยแล้วที่ออฟฟิศจ๋าก็มีปัญหานะกลิ่นท่อขึ้นมาเหม็นแบบโอ้ เป็นอย่างนี้เลยนะคะ
พอแล้วครับแม่พอแล้ว
บอกชื่อหน่อยจ๋าไม่บอกชื่อค่ะไปย้อนดูเอาเอง ไปย้อนดูเลยเพราะว่าจ๋าเคยมีลงรูปที่ถ่ายแบบ ทรี ดี กับเขาอยู่นะคะจ๋าไม่บอกชื่อละกันไม่พาดพิงนะคะถ้าคุณคิดว่าคุณถูกนะคะถ้าคุณคิดว่าคุณ คุณคุณทำงานดีอ่ะเออนู่นนี่นั่นงั้นคุณช่วยเข้ามาอธิบายที่บ้านจ๋าหน่อยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นขนาดเนี้ยมันเป็นเพราะอะไร มันมีปัญหาจ๋าบอกให้คุณมาแก้ที่บ้านจ๋ากี่รอบแล้ว
เนี่ย ไอ้บอยมันมันมันคำนวณไว้ละ ว่ามันจะเกิดขึ้น
เออ
ไม่นะ
ถ้าเดี๋ยวนะถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ผิดคุณช่วยเข้ามาอธิบายในบ้านจ๋าหน่อย
วันนั้นมันยังเถียงผมนะ ไอ้รอนอะ
เออ
เฮ้ย
พูดชื่อแล้ว ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ผิดนะคะคุณช่วยเข้ามาดูในบ้านจ๋าหน่อยแล้วคุณช่วยมาอธิบายด้วยนะคะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยที่คุณเอาคนมาซ่อมแล้วซ่อมอีกเนี่ยแต่มันไม่หายสักทีเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรเพราะคุณซ่อมลวกๆใช่หรือเปล่าเพราะคุณทำลวกๆใช่หรือเปล่าเพราะคุณปัดความรับผิดชอบใช่หรือเปล่าเพราะคุณทำอะไรมักง่ายใช่หรือเปล่าสาธุขอให้มันเป็นบ้านคุณเป็นแบบนี้สักทีเถอะหรือไม่ก็ขอให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นกับคุณละกันจ๋าไม่ทำอะไรคุณเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าจ๋าไม่เท่าทันเขา
กินเลยเขากินกันหมดแล้ว
อืมไม่รู้เหมือนกันว่าจ๋าจะไปสามารถเรียกร้องอะไรเขาได้หรือเปล่า
ไม่ได้เราเรียกเราเขาไม่ได้แค่มัน
นะคะ
แค่มัน ถือว่า
ฟาดเคราะห์
บ้านเคาะ
เดี๋ยวมันก็ต้องมีกรรมตามสนอง
ใช่ครับนี่เราก็หาทางแก้เราต้องซ่อมอยู่แล้วบ้านนี่เราต้องซ่อมอยู่แล้วเราก็เป็นหน้าที่ของเรา
ซ่อมยังไงจ๋าก็ซ่อม อืม
ไม่เป็นไรถือว่าเป็นอุทาหรณ์ให้ คนอื่นเขา
อืม
อย่าพลาดแบบเรา เข้าใจความรู้สึกขวัญเลยอะ
ลงกระเป๋าตอน
ใช่ตอนที่จ๋าเห็นข่าวขวัญนะคะจ๋าจะบอกเลยว่า
ขวัญขวัญเยอะยอมสูญเงินล้านกว่าเลย
เออจ๋าจะบอกเลยนะคะว่าของขวัญน่ะจ๋าเข้าใจความรู้สึกดีเลยอะเพราะว่าบ้านจ๋าก็เป็นอย่างนั้นเลยนะคะเพราะเราไม่ได้ดูคือพูดจาดีแต่การกระทำเนี่ยห่วยแตกนะคะแชร์ไปเยอะๆเผื่อที่จะไปถึงเขาชื่อทีอะไรนะ
อืมอืม
อะไรสักอย่าง ใช่ไหม
ให้ เอหรือเปล่า
ชื่อสตูอะไรนะ
เอหรือเปล่า
อะไรสักอย่างนะ
ถ้ามันถ้ามันเถอะ
ใช่ไหมชื่ออะไรนะ นั่นแหละ โคตรเสียความรู้สึกถามแม่จ๋า แม่จ๋าเนี่ย แม่เล่าช็อตตอนที่แม่อยู่ในห้องน้ำ
น้ำมันหยดลงมาลูกตอนที่แม่นั่งห้องน้ำครั้งสุดท้ายโอ้โหไหลรูลงมาแม่คิดว่าหลังคามันจะทับเราละ
อืม
แม่ก็โมโหแม่ก็ โวยวายกับจ๋าโอ้นี่เอากูมาใช้กรรม <laughs> เอากูมาอยู่อย่างมีความสุข
แม่
เออห้องน้ำก็เข้าไม่ได้ตอนแรกตอนแรกห้องแม่มีแต่กลิ่นขี้เต็มบ้านเลย
แม่ แม่เคยโดน แม่เคยโดนขังในห้องน้ำตั้งแต่ตีห้าด้วยนะ
เออ
ใช่ ประตูแม่งล็อกออกไม่ได้อ่ะ
<laughs> หกโมง
เออแล้วกลิ่นขี้เต็มห้องนอนแม่เลยนะถามแม่ดิ
โอ้เป็นกรรม
ใช่ไหมที่แม่นอนไม่ได้กลิ่นแบบเหม็นทั้งห้องอ่ะ
ใช่มันมันออกมาจากท่อเพราะว่าทุกท่อมันจะไปรวมอยู่ห้องแม่หมดเลยไงห้องน้ำแม่เป็นห้องสุดท้ายที่มันจะต้องผ่านไปอ่ะ
ใช่
อืม
เอย
อ่ะแม่พาไปดูที่นอนแม่หน่อยถ้าไม่เชื่อว่าแม่จะนอนข้างนอกไปดูกันค่ะแม่ไป
เออ แหมมีคนบอกอยากเห็นที่นอนแม่ต้อย
อ่ะดูนะคะเนี่ยอ่า
เนี่ยที่นอนแม่
ห้องนอนดีๆมีให้อยู่อยู่ไม่ได้นะคะอ่ะแม่เดินมาชี้เลย
อันนี้เนี่ยเนี่ยที่นอนแม่ลูกเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ แม่จ๋าต้องนอนตรงโซฟาตรงนี้นะคะ นี่คือเรื่องจริงเนี่ย เนี่ยผ้าห่มกับหมอนแม่แม่ต้องนอนที่โซฟาตรงนี้สังเกตไหมว่าเวลาตอนที่จ๋าไลฟ์สดตอนกลางคืนออกลงมากินข้าวอ่ะจะได้ยินเสียงแม่ตลอดเพราะแม่นอนตรงนี้แหละ อืมห้องนอนมีให้นอนนอนไม่ได้นะคะ ทำงานแย่มาก พลอยขึ้นมาหยิบ iPhone บนห้องให้เจ๊หน่อย มันชื่อบริษัทอะไรนะจ๋าไม่พูดชื่อเลยเดี๋ยวจ๋าเกริ่นๆให้ละกัน
แล้วแล้ว
อย่าเลยลูก
อืม
เดี๋ยวมันก็เวรกรรมตามเอง
ดูนะคะตอนนี้ไฟใช้ได้ยัง
นะไม่ต่อจากข้างบนลงมาข้างล่างได้
ให้ใช้พ่วงเอาอยู่เดี๋ยวให้เดี๋ยวช่างมา
พ่วงเอาอยู่เดี๋ยวช่างมา
เดี๋ยวเอาช่างรีบเอาช่างมาทำเลย
ช่างมา
ลูกลูกยายเป็นช่างไฟแล้วก็คน
แล้วคือตอนนี้นะคะ น้ำอ่ะมันซึมจน ปลั๊กไฟมันช็อตปลั๊กไฟในบ้านอ่ะใช้งานไม่ได้
ครับใส่ด้วยครับมันตัด
เออ safety cut มันตัดนะคะ มัน มันแย่อะคือตอนนี้มันแย่มันส่งผลเสียหลายๆอย่างมากเสียเงินซ่อมเสียความรู้สึกเสียเวลานะคะแล้วก็เสียผลประโยชน์ด้วยเพราะว่ามันมีของแช่ที่จะต้องขาย นะคะเออ เอาเป็นว่าฝากไว้ด้วยนะคะใครที่จะจ้าง
อยากจะรู้
มันอันตรายไฟอาจช็อตคนได้
ดูสัญญาดีๆนะ
ไฟอาจสะดุดคนได้
อืม ถ้าสมมุติว่าแม่จ๋าเป็นอะไรขึ้นมาโดนไฟดูดพูดเลยนะคะกูฟ้องมึงให้ล้มละลายเลยจริงๆกูเอามึงตายเลยอะ
เอาเลย เอาแม่งเลย
เออ
เนี่ยไปฟันเขาเยอะแยะเลยเนี่ยดูดิ
มันไม่
อืมใช่
ทำตั้งหลายบ้านหลายหลังเลย
เอาเลย มันไม่ได้เอา มันไม่ได้เอาแค่น้ำรั่วมันยาวถึงตาย บ้านถล่มว่าไง
ชื่ออะไรนะอ้วนจ๋าจำชื่อไม่ได้แล้วไม่พูดชื่อดีกว่าถ้าอยากรู้ก็ไปดูย้อนหลังเอาเองนะคะจ๋าเคยมีหน้ามาให้จ๋าแบบรีวิวถ่ายรูปคู่แล้วแท็กไปหาเขาด้วยนะถ้าตอนนั้นจ๋ารู้ว่าผลงานแม่งจะออกมาห่วยแตกยาบโคตรสุดโคตรสุดโคตรแย่ขนาดนี้อย่าหวังว่าจะได้ลงรูปกับจ๋าหรือว่าจ๋าจะช่วยรีวิวให้เลยแม้แต่นิดเดียวเพราะขนาดเกิดปัญหาแบบนี้คุณยังมาแบบ ยังปัดความรับผิดชอบยังส่งคนมาแก้ไขให้ลวกๆจนมันกลายเป็นบานปลาย
แก้สี่ทีห้าทียังไม่ได้ดีเลย
จนกลายมาเป็น ใช่แก้ยังไงก็ก็ไม่หายนี่เลยเป็นเหตุผลนะคะที่จ๋าเสียความรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำบ้านขนาดนี้แล้วตังเราก็จ่ายไม่ใช่น้อยๆเป็นหลักล้านนะคะจ่ายไปประมาณสองล้านมั้ง
อืม
ล้านกว่าบาทสองล้าน
ไม่ได้ไม่ได้จำไม่ได้วะ
ล้านกว่าบาทสองล้านประมาณนี้เลยนะคะเออ
ถือว่าฟาดเคราะห์
ช่างมันเถอะลูกว่าเคาะไป
แต่อย่าฟาดบ่อย
หลังใหญ่อะดูดีๆเหอะ
อืม หลังใหญ่นี่คือสัญญาเนี่ยครอบคลุมทุกอย่างมาก อย่ามีปัญหาถ้ามีปัญหาเนี่ยจ๋าสามารถฟ้องได้ทันทีมีปัญหานี่คือแบบมีปัญหาเลยอันนี้คือหลังเก่าพอมีปัญหาเสร็จปุ๊บเนี่ยจ๋าก็เลยตัดสินใจแบบแม่คือจ๋าเห็นแม่นอนข้างนอกจ๋าก็เลยแบบรู้สึกสงสารนะแบบแม่ไม่ควรที่แม่ก็เหนื่อยมาเยอะแม่ไม่ควรที่จะมาแบบอยู่อย่างเงี้ยเก็ตปะไม่ควรที่จะมาแบบเป็นแบบเนี้ยไม่ควรที่จะมาอยู่อย่างเงี้ยพอมาเป็นแบบนี้จ๋าเลยรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยทำไมจะต้องมาเจอแบบนี้ทั้งที่บ้านหลังนี้เราอยากให้อยู่กันแบบมีความสุขอยู่กันแบบสุขสบายเข้าใจไหมคะเงินแต่ละบาทเนี่ยมันก็เป็นเงินของจ๋าเออแล้วคือแบบมันก็เหนื่อยมาอะไรมาแล้วก็อยากที่จะให้มันออกมาดีที่สุดสุดท้ายแล้วพอมาเป็นอย่างเงี้ยเห็นแม่แม่ก็ไม่อยากที่จะมาแบบพูดอะไรกับจ๋าเยอะเพราะว่าเดี๋ยวจ๋าจะเครียดแม่ก็เลยทำได้แค่ออกมานอนข้างนอกนะคะแล้วก็แบบรอเวลาจ๋าก็เลยเออเซอร์ไพรส์แม่ซื้อบ้านหลังใหม่แล้วก็บอกแม่ไปเลย
ตัดต้นไม้
ยังไงฝากด้วยนะคะฝากแชร์ด้วยแชร์เยอะๆนะคะจ๋าจะไม่บอกละกันว่าของเขาเนี่ยชื่อว่าอะไรรู้สึกว่าไม่รู้ว่าจะเป็นบริษัทหรือเปล่าด้วยว่าเป็นบริษัทป่ะ
มาแล้วช่างมาละ เอ้ยไม่ใช่ช่างโอ้ยพี่
เพราะคำว่าช่างมันเถิดนี่แหละมันถึงได้เกิดขึ้นบ่อยๆแล้วก็ไปทำกับคนอื่นไปเรื่อยๆ
พี่เขาเก็บผ้าให้
ใช่ค่ะ แต่ว่าจ๋าไม่สามารถพูดได้ค่ะว่ามันเป็นมาเขาชื่อว่า อะไร ไปย้อนดูเองละกันยังไงฝากด้วยนะคะ ระวังกันไว้ด้วยถ้าเกิดว่าจะสร้างบงสร้างบ้านตกแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ยดูไว้ดีๆพวกผู้รับเหมา พวก interior ว่ามีประสบการณ์หรือเปล่าเงินที่จ่ายไปมันจะต้องคุ้มกับสิ่งที่เราได้คืนมานะคะเอาเป็นว่าฝากไว้แค่นี้ละกันไปก่อนแล้วนะคะ